ก็คลิปนี้ขอบ่นเกี่ยวกับ Grab Finance สักเล็กน้อยนะ ปกติทุกๆต้นเดือนอะ บริษัท Grab แบบ ชอบเสนอส่ง SMS เสนอมาให้เราผ่อนโทรศัพท์ ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเนี้ย แบบมีโทรศัพท์รุ่นนั้นรุ่นนี้เสนอมาให้ผ่อน บางทีมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ มีทีวี มีเครื่องซักผ้าเสนอมาให้ผ่อน มีแท็บเล็ตอะไรประมาณนี้ แต่ เดือนเนี้ยคือแบบ เดือนก่อนๆอ่ะ คือเราไม่ได้อยากได้นะ คือเรากะว่ารอ Grab เสนอรุ่นดีๆมาแล้วเราก็กะว่าค่อยผ่อน ก็คือรอรุ่นดีๆอ่ะ รอโทรศัพท์รุ่นดีๆ คืออยากได้โทรศัพท์ดีๆเลย แต่ตอนเนี้ยคือแบบต่อให้รุ่นไม่ดีแค่ไหน รุ่นสเปคต่ำแค่ไหนก็เอาแล้วอ่ะ เมื่อก่อนอยากได้รุ่นสเปคดีๆ สเปคสูงๆ Grab ก็เสนอแต่โทรศัพท์รุ่นที่สเปคต่ำๆมาให้ผ่อน เราก็ไม่สนใจ แต่ตอนเนี้ยต่อให้เป็นสเปคโทรศัพท์ต่ำๆ เราก็จะผ่อนแล้วครับ เราก็จะเอาแล้ว แต่ขอให้เป็นรุ่นซัมซุงนะ คือจะ ผ่อนโทรศัพท์ให้ย่าใช้อ่ะ ก็คือสเปคต่ำแค่ไหนก็เอาแล้วนะ แต่ขอให้เป็น รุ่นซัมซุงแต่ Grab Finance เหมือนรู้อะครับ พอเราไม่อยากได้นี่แบบเสนอมาจังเลย แต่พอเราอยากได้เมื่อไหร่ เงียบกริบไม่มีเสนอมาเลยครับ วันนี้ก็ถ่ายคลิปนะ วันที่1กันยายนนะครับ เป็นวันพฤหัสบดี ตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ช่วงบ่าย เวลาประมาณบ่ายสามแล้ว วันที่1กันยายนเวลาประมาณบ่ายสามก็ยังไม่มี SMS จาก Grab มาเสนอให้ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ผ่อนโทรศัพท์มือถือสักที ปกตินี้จะส่งมาแล้วนะครับ ส่งมาตั้งแต่เช้าเลยส่งมาตั้งแต่เช้าเลยว่า คุณมีสิทธิ์ผ่อนสมาร์ทโฟน บลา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  เริ่มต้นเพียงวันละ17บาทอะไรประมาณเนี้ย แต่เดือนนี้ไม่มีเลยครับเนี่ยพอเราอยากได้ Grab ไม่เสนอมานะ แต่พอเดือนที่ผ่านๆมาเราไม่ได้อยากได้หรอกเราอยากได้แบบ รุ่นดีๆสเปคสูงๆ Grab ก็เสนอแต่รุ่นที่สเปคต่ำๆ แต่พอเราแบบอ่ะรุ่นแบบคิดแล้วอะว่าจะผ่อนโทรศัพท์ให้ย่าจะเอาโทรศัพท์ให้คุณย่าใช้สเปคต่ำๆก็ได้เพราะว่าคุณย่าเขาก็ใช้ โทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นอะ แบบคนแก่ๆเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเทคโนโลยีหรอกเอาสเปคต่ำๆประมาณว่าให้โทรเข้าโทรออกแล้วก็พอเล่นเน็ตได้บ้างนิดหน่อยก็โอเคอะ กะว่าสเปคต่ำๆก็เอาแล้ว แต่ Grab Finance ก็ไม่เสนอมาให้ผ่อน นี่สรุปคือ ก็ต้อง เก็บตังค์ซื้อเองใช่ไหม ก็คือแบบ ซื้อเองก็ได้ คือตอนที่อยากได้อ่ะ คือแบบ ตอนที่อยากได้อย่างตอนเนี้ย ไม่เสนอมาให้ผ่อนเลย ไอตอนนี้ พูดวนไปหลายรอบแล้ว สรุปเลย เมื่อก่อนอ่ะ อยากได้เป็นสินเชื่อเงินสด หรือไม่ก็แบบโทรศัพท์สเปคสูงๆ แต่แกร็บก็ไม่เสนอสินเชื่อเงินสดมาให้ แล้วก็เสนอแต่โทรศัพท์สเปคต่ำๆ และตอนเนี้ยพอแบบอ่ะโทรศัพท์สเปคต่ำๆก็เอาและจะผ่อนและจะเอาโทรศัพท์ให้ย่า ให้คุณย่าใช้ Grab Finance ก็ไม่เสนอมาเลย ก็เอาเถอะครับ ดูดิผมวิ่ง Grab มา เนี่ย เสื้อเก่าขนาดเนี้ย ดูดิโลโก้ก็หาย แบบเสื้อเก่ามาก ซิปก็พัง โลโก้ก็จางหายเกือบหมด แล้วดูแถบด้านข้างดูดิเนี่ย ขาดหลุดลุ่ยหมดแล้วอ่ะ วิ่งจนเสื้อเก่าขนาดเนี้ย แต่แทบไม่ได้อะไรจากบริษัทแกร็บเลยครับ นี่แหละครับ ข้อเสียของอาชีพอิสระ มันไม่มีแทบไม่มีสวัสดิการอะไรเลยอะครับ ก็คลิปนี้ฝากถึงคนที่คิดจะลาออกมา คิดจะลาออกจากงานประจำมาสมัครขับแกร็บนะครับ จะฝาก2อย่าง2ข้อ2เรื่อง ข้อแรกคือ ตอนนี้ Grab ยังไม่เปิดรับสมัครคนนะครับ คือ Grab เขาปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่10กรกฎาคมแล้วมั้ง ปิดรับคนชั่วคราว แล้วก็ยังไม่มีกำหนดเปิดรับนะครับ ตอนนี้ยังปิดรับสมัครอยู่ และข้อที่2ก็คือ คนต่อให้แกร็บเปิดรับสมัคร แต่มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีครับ ลาออกจากงานประจำมาวิ่งแกร็บ คือคุณสมัครแกร็บได้ แต่เอาไว้วิ่งเสริมดีกว่าครับ งานประจำอย่าลาออกเลย ไว้วิ่งแกร็บหลังเลิกงานดีกว่าครับ ก็จะฝากถึงคนที่คิดจะลาออกจากงานประจำมาขับแกร็บนะครับ ผมฝากไว้2ข้อนี้นะครับ แต่ที่สำคัญเลยคือข้อแรก คือตอนเนี้ยเขาแกร็บยังไม่เปิดรับสมัครคน คือคุณอย่าคิดเลย ทำงานประจำไปก่อน แล้วถ้าแกร็บเปิดกลับมาเปิดรับสมัครคนเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะลงคลิปเองครับ คุณกดติดตามกด Subscribe ช่องผมไว้ได้เลยครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยครับ กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ คือถ้าเกิดว่า Grab เปิดรับสมัครคน เปิดรับสมัครไรเดอร์ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปบอกเองครับ คือผมอัปเดตคลิปทุกวันอยู่แล้ว วันหนึ่ง2คลิป3คลิปอ่ะ บางทีลงจนน่าเบื่อ ไม่มีอะไรจะลงก็ลงอ่ะ บางทีจนคนดูเบื่อ และช่องผมอ่ะ คุณดูได้เลยครับ ยอด Subscribe ยอดติดตามน้อยกว่ายอดจำนวนคลิปอะครับ ช่องผมอะผู้ติดตามประมาณ50กว่าคนมั้ง แต่คลิปปาไปประมาณ70กว่าคลิปแล้วมั้งตอนเนี้ยคลิปวิดีโออะ คนจำนวนคลิปมากกว่าจำนวนผู้ติดตามอีกอะ ก็นั่นแหละ ถ้าเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Grab อะค่าย Grab นะ ไม่ว่าจะส่งอาหาร ส่งคน ส่งของ ส่งเอกสาร ส่งพัสดุอย่างเงี้ย คุณกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทุกวัน ย้ำว่าอัปเดตทุกวันเลยครับ อัปเดตรายวันเลย แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆด้วยครับ อย่างเช่นคำคมมุกเสี่ยวจีบสาว คำคมสร้างแรงบันดาลใจในชีวิตประจำวัน แล้วก็นี่ครับคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลสโมสรเชลซีครับ ไม่ใช่คำคมสิเกี่ยวกับข่าวสารสโมสรฟุตบอลเชลซี ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็ฝากครับฝากด้วยครับผมก็ผู้ติดตามตอนนี้ผู้ติดตามก็ทำมาได้สักพักแล้วครับ ประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนแล้วครับ แต่ยอดผู้ติดตามตกเฉลี่ยวันละ1คนเองครับผมตอนนี้มียอดผู้ติดตาม 55 คนเองครับรบกวนฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องอ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับผม และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องอ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ฟุกหรือเบลนะครับผมคือคนเดียวกันนะก็คือตัวผมอ่ะผมมี2ชื่อนะครับฟุกกับเบลใครจะเรียกผมชื่อไหนก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ